ถ้าวันนี้คุณบอกว่าตัวเองเก่งแล้ว คุณจะไม่ทันโลกทันสมัยเลยเพราะปัจจุบันโลกนี้หมุนไปเร็วมากเพราะฉะนั้นเราควรจะพัฒนาตัวเองเติมความรู้ให้กับตัวเองเปรียบเสมือนการลับมีดอ่ะคุณใช้งานมันอย่างเดียวเลยมันก็เริ่มไม่คมแต่ถ้าเกิดคุณใช้ด้วยคุณลับด้วยมีดมันจะคมตลอดเวลาคุณสามารถใช้งานได้มีประสิทธิภาพตลอดเวลา4วงล้อการตั้งเป้าหมายสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิตเคยสังเกตไหมว่าบางคนมีเงินมีทองร่ำรวยแต่ด้านชีวิตของความรักไม่มีความสุขหรือบางคนมีเงินมีทองร่ำรวยแต่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงบางคนมีความรักที่ดีแต่สถานะทางการเงินไม่ดีชีวิตความรักก็พังเหมือนกันวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการที่ทำให้คุณมีเป้าหมายที่ดีและสำเร็จครบในทุกๆด้านวงล้อที่1คือวงล้อด้านการเงินสิ่งที่เราควรจะต้องมีในชีวิตเลยคือด้านการเงินที่แข็งแรงและมั่นคงคุณควรจะสร้างฐานะตัวเองให้ประสบความสำเร็จให้มีฐานะทางการเงินที่ดีถ้าเกิดคุณมีฐานะทางการเงินที่ดีและคุณมีความมั่งคั่งมีเงินที่เหลือกินและเหลือเก็บและชีวิตในทุกๆด้านของคุณจะสมบูรณ์แบบโดยอัตโนมัติวงล้อที่2คือวงล้อด้านความสัมพันธ์นอกจากเรามีความร่ำรวยมีฐานะที่ดีและคุณควรจะมีความสัมพันธ์ที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีในที่นี้คือความสัมพันธ์ด้านความรักกับคนในครอบครัวด้านสามีภรรยากับลูกๆหลานๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีเงินทองที่ร่ำรวยแล้วแต่ถ้าเกิดคุณมีสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ดีชีวิตคุณก็จะไร้ซึ่งความสุขรู้สึกเปล่าเปลี่ยวรู้สึกว่ามันขาดอะไรบางอย่างไปเพราะฉะนั้นเราควรจะมาสร้างความสัมพันธ์ด้านความรักของเราให้ดีเลือกคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตดูแลพ่อแม่และทุกคนในครอบครัวให้ดีพยายามอย่าเอาตัวเองเป็นหลักพยายามรับฟังรับปัญหาของคนอื่นพยายามปรับปรุงตัวเองเพื่อคนอื่นๆคิดง่ายๆเลยเราทำยังไงก็ได้ทำให้ตัวเองมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วชีวิตเราจะราบรื่นและมีความสุขขึ้นเยอะเลยวงล้อวงที่3คือด้านสุขภาพคุณควรจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงถ้าเกิดคุณมีเงินทองที่ร่ำรวยและคุณมีความรักที่ดีแล้วแต่ถ้าเกิดคุณสุขภาพไม่แข็งแรงคุณก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรตามความฝันทำอะไรให้ได้ดั่งใจที่คุณอยากได้เพราะฉะนั้นคุณควรดูแลสุขภาพตัวเองให้ดียิ่งสำหรับบางคนที่วัยรุ่นอยู่คุณยิ่งดีเลยคุณควรจะดูแลตัวเองตั้งแต่เล็กๆอะไรที่ทำลายสุขภาพของตัวเองอะไรที่ทำให้ร่างกายของตัวเองเสื่อมโทรมลงคุณตัดออกให้หมดหรือใครที่อายุมากแล้วคุณควรกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองนอนให้เป็นเวลากินอาหารที่มีประโยชน์แบ่งเวลาออกกำลังกายถ้าเกิดคุณมีร่างกายที่แข็งแรงแล้วต่อให้ชีวิตด้านอื่นคุณยังไม่ 100% แต่คุณยังมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังวังชามีพละกำลังที่สามารถเคลื่อนตัวเองให้สำเร็จในทุกๆด้านวงล้อวงที่4คือด้านการพัฒนาตัวเองคุณควรจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นให้มีความรู้มากขึ้นให้เชี่ยวชาญมากขึ้นให้ทันโลกทันสมัยมากยิ่งขึ้นบางคนอาจจะคิดว่าตัวเองเก่งวันนี้คุณเก่งพรุ่งนี้อาจจะมีคนเก่งกว่าถ้าวันนี้คุณบอกว่าตัวเองเก่งแล้วและคุณไม่พัฒนา คุณจะไม่ทันโลกทันสมัยเลยเพราะปัจจุบันโลกนี้หมุนไปเร็วมากวิธีการที่เราใช้ได้วันนี้พรุ่งนี้อาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้เพราะฉะนั้นเราควรจะพัฒนาตัวเองเติมความรู้ให้กับตัวเองเปรียบเสมือนการลับมีดอะถ้าเกิดคุณมีมีดคุณใช้งานมันอย่างเดียวเลยมันก็เริ่มไม่คมแต่ถ้าเกิดคุณใช้ด้วยคุณลับด้วยมีดมันจะคมตลอดเวลาคุณสามารถใช้งานได้มีประสิทธิภาพตลอดเวลาชีวิตของเราทุกคนเนี่ยก็เปรียบเสมือนรถยนต์หนึ่งคันถ้าเกิดรถยนต์ของเราเนี่ยล้อฝั่งไหนขาดไปหรือยางข้างไหนแตกไปรถคันนั้นจะขับเคลื่อนแล้ววิ่งได้ลำบากมากๆเลยแต่ถ้าเกิดรถคันนั้นล้อในทั้ง4ด้านมันครบสมบูรณ์แบบมันจะทำให้รถคันนั้นวิ่งได้ตรงตามเป้าหมายที่เราอยากได้และวิ่งได้มีประสิทธิภาพที่สุดเลยผมเคแมนครับเด็กช่างร้อยล้าน